อัปเดตใหม่มาแล้ว patch หนึ่งจุดหก บุปผานิรนาม ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ภารกิจสืบสวนงานเลี้ยงปริศนาสายเนื้อเรื่องห้ามพลาดมาเสพอ่านกันนะ เอเจนต์เหมียวคนใหม่มาแล้ว ไดเลล่าสาวสุดดุมจากบ้านเขียว เป็นสาวสายลุยเดี่ยว buff ตัวเองตีเองไม่ง้อใคร ยิ่งตัวเองมี buff เยอะยิ่ง ulti แรง buff สิบชั้นเพิ่ม cri dam อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย ดื่มด่ำกับ costume ใหม่มนต์ฝันเย้ายวนของไดเลล่า อย่าลืมซื้อชุดสวยๆให้น้องใส่กันนะคะ อัปเดตแคตโต part ใหม่ลิลลี่ทูตสวรรค์อีกหนึ่ง healer จากบ้านเขียว ที่สามารถ heal ติด cri ได้แถมเพิ่มอัตราอดทนอีก ulti heal หมู่ติด cri ตัวไหนได้ attack เพิ่มไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ศูนย์ดาวก็เล่นได้แล้ว และใส่อุปกรณ์ crit rate หกส่วนไปเลย อีกหนึ่ง agent ใหม่คาเฟียศิลปะกัมปนาตอย่างต่ำต้องทำหนึ่งดาวเพื่อให้ได้ buff damage เสริมพลังและ ulti damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ buff ที่ตัวเองมี หนึ่ง ชั้น คุณสมบัติ skill จะคล้ายกับไดเลล่าเลย ยกระดับความมันโหมด พี วี พี เอช พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัปเดตร้านค้าสกายเพิ่มอีนาดวงดาวรัติการมาให้แลก skill แอบน่าสนใจอยู่ใครแลกแล้วไปลองใช้ดูนะ นอกจากนี้ยังมีกิจอื่น ๆ อีกมากมายทั้งกวาดล้างด่านและตีบอส ลงด่านสะสมเหรียญไว้รับของเมื่อถึงแต้มที่กำหนด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย